มาฮักกับอ้ายแล้วน้องเจอ น้องเจอคนศรีสะเกษ ไม่มีพิษไม่มีภัยและมีแต่ประโยชน์ โอ้ คนศรีสะเกษไม่ได้ทำร้ายใครให้มันเจ็บ อ้อ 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 อ้ายนั้นเป็นคนศรีสะเกษ ไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรเลย เป็นแค่คนศรีสะเกษ แต่ก็รักหมดใจทุ่มหมดตัก ไม่มีอะไรก็ทุ่มเทหมดกัก แต่เธอรู้ไหมว่าฉันชอบเธอตรงไหน สาวยโสธรที่เขาว่างามยังไม่สู้เธอ เอาว่าเธอสวยกว่านางฟ้าที่ตกลงมาจากเมฆนั้น หัวใจฉันเป็นแค่คนศรีสะเกษ ไม่มีพิษมีภัยแล้วบอกตรงๆ ไม่ได้บอกกับเธอแต่บอกกับคนอื่นอีกมากมาย ว่าคนศรีสะเกษไม่ได้มีพิษมีภัยต่อใครเล่า ไม่ได้มีพิษมีภัยต่อใครอื่น มาฮักกับอ้ายถ้าเป็นคนศรีสะเกษ มาฮักกับอ้ายถ้าเป็นคนจังหวัดใด จังหวัดใดในโลกฮักกันได้ เราบ่ได้เถียง เราบ่ได้เหมือนกัน แต่เราฮักกันเพราะหัวใจดวงเดียวกัน